ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แป้งก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ ตอนนี้แป้งกำลังจะไปเที่ยวที่สมุย จะบอกว่าไม่เคยไปสมุยเลยทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปกันทั้งหมด 4 วัน 3 คืน แล้วก็มีเพื่อนๆบล็อกเกอร์ไปเยอะมาก เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ
Okay.
เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ แวะหาอะไรกินก่อนค่ะทุกคน ยามเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเติมพลังก่อนนะคะทุกคน รู้สึกว่าแบบเวลาตื่นเช้ามาใช่ไหม มันหิวตลอดเลยอะนี่นะคะซื้อมาเป็นตอร์ติยาแฮมชีสจาก Black Canyon นะคะ
ซึ่งจะออกใหม่ ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารถึงท่านขึ้นเครื่องได้นะ 43
ชีสใหญ่มาก
The International Flight
แต่ตูดโล่ง งั้นต้องกินตูดด้วย ตูดได้แป้งล้วนเลยทุกคน อันนี้2อัน95 บาทนะคะ กล่องหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่สมุยกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้แป้งถึงที่สุราษฎร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้แป้งกำลังจะนั่งรถนะไปต่อเรืออีกทีนึงนะคะ ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาจากสนามบินเนี่ยไปที่ท่าเรือก็เป็นประมาณชั่วโมงนะคะ แล้วก็จากเรือเนี่ยขึ้นเกาะสมุยอีกเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บแต้มนอนไปยาวๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนที่ท่าเรือแล้วก็ไปสมุยแล้วกันเนาะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ แป้งก็มาถึงที่ท่าเรือดอนสักแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนู้นกัน
ลำไหนมองไม่เห็น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รถมันบังอยู่
อยู่ข้างหลังตรงนู้นเป็นเรือปลาหมึกนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนที่นี่เลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเรือกันค่ะ ช้อนเปล่าก็กินได้ มาใต้ต้องกินอะไรคะ อ๋อ ทุกคนคะเมื่อกี้เราก็กินข้าวกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารใต้ที่นี่คืออร่อยมาก คือลองไปหลายเมนูใช่ไหมที่ถ่ายอินเสิร์ตไปให้ดูก็จะแบบมีพวกสุกี้น้ำมีผัดไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าที่เด็ดเลยห้ามพลาดในการสั่งก็คือเป็นคั่วกลิ้งหมูนะคะแล้วก็จะมีหมูผัดกะปิแล้วก็แกงส้มหรือว่าแกงเหลืองอะเนาะคือแบบอะของที่มันเป็นของใต้คือเด็ดแบบเด็ดมากคือรสชาติแบบเผ็ดสะใจมากทุกคนมันแบบเหมาะกับการเป็นอาหารใต้แบบสุดๆถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะมาขึ้นเรือแล้วก็แบบอยากหาอะไรทานก่อนนะคะก็แนะนำเลยว่าให้สั่งเมนูของแบบอาหารใต้ดีมากค่ะทุกคนอันนี้เรานั่งเรือไปของราชาเฟอร์รี่นะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเรือกันอีกทีเนาะตอนนี้ก็เพื่อนๆก็นั่งรออยู่นะคะรอเรือมาแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
เป็นการเที่ยวสมุยครั้งแรกของแป้ง ไปค่ะ
อันนี้คือเรือที่เราจะไปกันนะคะทุกคน มีน้อนปลาหมึกอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่ตั๋วของเราค่ะ จึง ตอนนี้กำลังขึ้นเรือนะคะทุกคน ซึ่งแบบว่าบันไดมีความสูงชันอยู่ประมาณนึง แต่ว่ามันนิดเดียว คือข้างล่างมันจะเหมือนเป็นแบบที่จอดรถใช่ปะแล้วก็เราก็ต้องขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็มียายเจกรุงเทพนะคะ ถือร่มไปตลอดเวลา นี่ค่ะที่นั่งทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังหาภารกิจทำตอนระหว่างนั่งเรือไปที่เกาะสมุยนะคะ เล่นเกมกันอยู่นะคะ เกม Among Us นะคะกำลังตามล่าฆ่าคนเลวอยู่นะคะ นี่คือ ชมหน้าที่ทุกคนก็คือเลือกนั่งกันคนละมุมเพื่อที่จะแบบจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
โอเค
โดนฆ่าแล้วโดนฆ่าอีกค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นนะไปลองโหลดมาเล่นกับเพื่อนดูสนุกมาก นี่ค่ะทุกคน Among Us นะคะ อ้าวน้องลิซ่าไปแล้วเหรอ น้องลิซ่าเร็วตลอด โดนจับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะอย่ามาวิ่งใกล้อย่ามาวิ่งใกล้
ทุกคนสรุปว่าเราฆ่าไปได้ทั้งหมด 7 คนเว้ยเหลือ เอ๊ะฆ่าไปได้ 6 หรือ 7 คนนี่แหละ แต่ก็โดนจับได้ เกือบชนะแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะถึงเกาะสมุยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเกาะสมุยกันบ้างดีกว่าเนาะไป ตอนนี้เราถึงที่อนันตราแล้วค่ะทุกคนคืนแรกนะคะอันนี้ welcome drink จ้ะ ขิงแบบสุดๆ ตอนนี้กำลังเดินชมโรงแรมกันอยู่นะคะทุกคน รีสอร์ทค่อนข้างกว้างมาก แต่จะบอกว่าเมื่อกี้แอบเห็นห้องตัวเองแล้วนิดนึง ก็คือเป็นแบบ pool access นะ คืออยู่ติดริมสระเลย แล้วก็เป็นแบบโซนแบบค่อนข้าง private อะคือมันอยู่กันเป็นแบบ4ห้อง แต่คือมันก็มีความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้องนะ แต่พวกเราออกมากับเพื่อนไง ก็เลยแบบ4ห้องนั้นก็คือเป็นเพื่อนๆกันหมดเลย แล้วก็มีสระเป็นของตัวเองอยู่ตรงกลาง คือเก๋มากทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ริมหาดนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะ เอาหน้ามืดเลยค่ะ จะเป็นลมหรือเปล่าคะ ย้อนแสง ย้อนแสง คือวิวนะคะทุกคน โห ถ้าตอนเย็นนะไปนั่งอยู่ตรงนั้นคือแบบเก๋มากค่ะ ตอนนี้เราถึงห้องแล้ว แอร์เย็นฉ่ำมาก เดี๋ยวจะพาไปเดินดูห้องกันค่ะ ไป จึมนี่นะคือเปิดประตูเข้ามาใช่ไหม ปึ๊บ เป็นแบบนี้เลย เจอเตียงเลยค่ะทุกคน แอร์เย็นฉ่ำมาก ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนะคะ ซึ่งแป้งเอาสัมภาระมากองเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมีผลไม้เชื่อมไว้ให้กินตรงนี้อบแห้งเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชากาแฟอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็คือดื่มได้ปกติ มีเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้เดี๋ยวแป้งดูก่อนว่ามันคืออะไร คือแป้งเข้ามาพร้อมทุกคนเลยนะ แป้งยังไม่ได้เข้ามาดูก่อนเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน โหย มีแก้วชงแชมเปญ แชมเปญ แก้วไวน์ แล้วก็ ตู้เย็นนะคะ แต่ว่าตู้เย็นไม่มีอะไรเลย มีแค่แก้ แก้วแช่ไว้รู้เลยว่าสำหรับแบบว่าคอกินเบียร์นะคะทุกคน ดื่มแบบเบียร์เย็นๆตรึบตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาด้านในนี่ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้อ้าวลืมทีวีอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเข้าไปด้านในอีกทีนึงก็จะมีแอร์อีกตัวหนึ่งนะอ๋อหรือว่ามีตัวเดียวโอ้ยทุกคน ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกเต็มตัวนะจ๊ะ นี่ชุดจากโปรเมโลจะบอกว่าแบบได้มาในราคาแบบลด 50% ค่ะทุกคนอ๋อแล้วก็โซนนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็จะมี slipper อะไรให้เรียบร้อยตู้เซฟนะคะ ต่อมานะโซนนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแบบห้องแบบชักโครกนะโอเค ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบบ rain shower เนาะสำหรับคนที่แบบอยากยืนอาบน้ำอะไรอย่างนี้ เหนื่อยสุดๆอะการเดินทัวร์โรงแรมด้วยฝ่าเท้าของเราเอง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนกรุบกริบแบบเข้ากล่องนะทุกคน เพราะว่าหิ้วมาจากที่ราชาเฟอร์รี่นะคะ เดี๋ยวไปกินอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวว่าจะไปเล่นน้ำสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ประมาณ4:30แล้วเดี๋ยว6 โมงเขามีนัดแบบปาร์ตี้กัน เดี๋ยวไปดูกันว่าฝนจะตกไหม
ไปพักก่อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตื่นเช้ามาด้วยความแบบสดใสนะ ก็เมื่อคืนนะคะไปกินข้าวที่ริมหาดมาเนาะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูกัน ก็เช้านี้นะคะ ก็มากินข้าวริมหาดเหมือนกันนี่บรรยากาศแบบดีมากอะให้ดูบรรยากาศแบบเต็มๆเลยว่ะ นี่คือบรรยากาศแบบมากินข้าวเช้านะคะ ทุกคนคืออยู่ริมหาดจริงๆอะก็คือเหมือนอาหารที่เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้มีวางเป็นแบบไลน์บุฟเฟ่นะเขาจะให้แบบเราสั่งว่าจะกินอะไรบ้างก็คือเขาจะให้เราสแกน QR code ก็จะมีแบบภาพแล้วก็แบบเมนูอะไรเงี้ยว่ามีอะไรบ้างเราก็เลือกสั่งได้เลยนะคะ น้องเขาก็จะเก็บเมนูแล้วก็เดี๋ยวจะเอาออกมาเสิร์ฟเป็นจานๆนะคะ จะบอกว่าอาหารที่นี่แบบน่ากินหลายอย่างมาก แล้วก็คือสั่งกันไปแบบโหดร้ายมาก ทุกคนสั่งกันไปเยอะมาก เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวออกมาดูกันแล้วกันเนอะว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างเพราะว่าสั่งกันไปแบบโหดร้ายมากทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาถึงเขาก็จะเอาขนมปังมาเสิร์ฟ
แน่นอน
มาดูกัน
พี่ไม่แก่
อ๋อมีโยเกิร์ตด้วย
เดี๋ยวยาว
อย่าไปยุ่งกับเซนเซอร์ดีกว่า
เซนเซอร์ยิ่งน่ากลัว
มีโยเกิร์ต2 ถ้วยนะคะ2รส
ความชื้นนะ
แล้วก็มีนี่
ไม่พี่แล้วมาอย่างนี้จะเอาพกมาด้วยครับไม่ใช่ก็
อันนี้เป็นข้าวต้มหมูนะจ๊ะ
เจอแล้วแคปตัวเองมาอะไรเงี้ย
อร่อยนะ อ่ะมัน feel แบบโจ๊กโจ๊ก ตอนนี้แป้งก็มาอยู่ตรงโซนหินตาหินยายนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปตรงหินตาหินยายกัน แล้วก็มีเจอร้านขายของเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้มีร้านกะละแมด้วย เอาจริงๆว่าคือเพื่อนบอกว่ากะละแมที่สมุยคือดีมาก แต่แบบอีนี่ไม่เคยรู้เลยก็คือภาพจำคือกะละแมเชียงใหม่เท่านั้นอะไรเงี้ยไม่คิดว่ากะละแมเป็นของใต้ เดี๋ยวไปชิมกัน ขอชิมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะคุณได้เลยค่ะ
อุ้ยนุ่มนิ่มมากแล้วก็แบบร้อนๆนะ
มีดั้งเดิมใบเตยแล้วก็ข้าวเหนียวดำนั่นใบเตยนะคะ ที่คุณทานตอนแรกค่ะอันนี้
ขอบคุณค่ะ
สีน้ำตาลนี่
อันนี้รสดั้งเดิมค่ะทุกคนสีน้ำตาล
อันนี้ข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวดำก็คือผสมข้าวเหนียวดำเข้าไปในนี้เลย
ข้าวเหนียวดำล้วนๆเลยค่ะ
คือทำใหม่ๆแล้วมันอร่อยมากเลยทุกคนน้องมันไม่ได้หวานหวานจัดอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำอะค่ะ ลอง
น้องยอดนุ่ม
ข้าวเหนียวดำคือเขาใส่ข้าวเหนียวดำเข้าไปในกะละแมเลย อร่อย เดี๋ยวต้องซื้อกลับไปฝากที่บ้านนะทุกคน ร้านนี้ค่ะ ร้านยาหนมคุณป้อมขายกะละแมนะคะ นี่เบอร์จดได้เลยตรงนี้ อ้าว
วิธีหาหนอง
คุณเหมยได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ กระเป๋าน่ารักค่ะ
ธีรพัฒน์ไม่ยอมไปซื้อ
ไปค่ะทุกคน ไม่ถึงหินตาหินยาย มัวแต่กินนะคะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยออกมาซื้อของกินกันนะ โอ้ my god คือแดดนี่ใช้ได้เลยนะ นี่นะคะ อยู่ตรงนั้นนะทุกคน เอ้ย อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน หินตาแล้วก็ตรงนี้หินยายค่ะ หินตา หินยายค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน อ๋อ หินยายอยู่ตรงนู้นเลยทุกคน เดี๋ยวพาลงไปดูนะคะ ตรงที่คุณลุงเสื้อเหลืองยืนอยู่ ทุกคนก็คือหินยายอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องเดินลงไปข้างล่างตรงนั้นเราถึงจะเห็นนะ เดี๋ยวพาลงไปดู
เห็นยังเห็นยัง
ว้าว
แตกอ่ะ
โห ตรงนี้นะคะ ทุกคนคือ หินยายค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วค่ะทุกคน เป็นร้านก๋วยจั๊บป้านิดนะคะ เป็นร้านแบบ local เลยนะทุกคน ก็คือเป็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเพลิงๆนี่ค่ะทุกคนร้านป้านิดนะคะ ร้านป้านิดจะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ข้าวขาหมูข้าวคลุกกะปิกะเพราขาหมูกะเพราเนื้อเปื่อยเนาะ หยุดทุกวันพุธนะคะ ทุกคน นี่บรรยากาศร้านนะคะ
There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire.
มาชิมกันค่ะ เฮ้ย เราควรเริ่มจากก๋วยจั๊บนะ เพราะว่าเราอยู่ร้านก๋วยจั๊บ เพื่อนๆจะเห็นไหม
เนี่ย
เห็นข้างหน้ากูก็พอแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเนี่ยจั๊บเลยอะครับ
ฮะ
จริงๆจริงๆที่เด็ดคือเขาจะให้เครื่องค่อนข้างเยอะ อันนี้คือกินมาสักพักแล้วก็เลยแบบดูร่อยหรอแต่ว่า หมูกรอบหมูกรอบที่นี่ค่อนข้างดีคือแบบหนังกรอบหมูกรอบที่แท้ทรู
โอเค
ดีดีก็เออเครื่องในนี่ยังไม่เห็นเหมือนกันเพราะเหมือนจานนี้จะสั่งไม่ใส่เครื่องใน เส้นโอเคได้อยู่
หมูกรอบล้วน ทุกคนคะตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อิ่มมาก แล้วก็ร้อนมากด้วยทุกคน เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง <laughs> ขอเลิกก่อนนิดนึงเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ คือจะบอกว่าก๋วยจั๊บอร่อยมาก สมกับเป็นชื่อร้านก๋วยจั๊บป้านิดนะคะ เยอะมากด้วยชามละ 50 บาท แนะนำว่าให้สั่งหมูกรอบ เพราะว่าหมูกรอบกินกับก๋วยจั๊บป้าคืออร่อยมาก คือเส้นมันจะนุ่มกำลังดีนะคะ แล้วก็มีไข่ฟองนึงแล้วก็มีหมูกรอบเยอะมาก คือหมูกรอบแบบดีอ่ะ คือแต่ดีคือแบบเอามาสั่งมากินกับก๋วยจั๊บนะ คือใส่เข้าไปในก๋วยจั๊บเลย คือมันอร่อยมากทุกคน แล้วก็จริงๆเขาก็จะมีพวกกะเพรา มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็โอเค แต่ว่าก๋วยจั๊บคือแบบต้องสั่งจริงๆทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านคาเฟ่เดอะเพียร์นี่จะบอกว่าวิวดีมากแบบมันจะเป็นแบบริมทะเลเลย อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างหลังนะคะ นี่ดูดิ นี่คือวิวที่ป้ายืนอยู่นะ แล้วก็มีสาวสวยนั่งอยู่ตรงนั้นอันน่า แล้วก็แป้งทำรองเท้าตกค่ะทุกคน ก็เลยมีคนลงไปเก็บไม้ จะนั่งถ่ายรูปนะรองเท้าหล่น เดี๋ยวถอดรองเท้าดีกว่า เอ้ยโหยมันชิลมากเลยอะทุกคน คือดีมากเลยอ่ะ มีสั่งเครื่องดื่มไปด้วยนะคะ จริงๆเขามีทั้งแบบอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มอะไรเงี้ย เครื่องดื่มก็จะมีพวกกาแฟ พวกอะไรแอลกอฮอล์อะไรก็มีนะคะ แต่ว่าเราสั่งเป็นPeach Delight ไปเก๋ๆนะ คือมาที่นี่เอาจริงๆคือมันแดดร้อนมาก แล้วก็คือสมุยมันจะมีแค่แบบ2ฤดูก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ คือช่วงที่บ้านเราเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมที่นี่ก็คือจะเป็นฝนตกแบบมรสุมเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่หน้าร้อนนะคะ คือแดดเขาจะแบบเปรี้ยงมากทุกคน แต่ว่ามันจะมีบ้างที่แบบมีลมพัดเย็นๆ อย่างแบบเมื่อวานตอนเย็นที่เราไปกินข้าวริมหาดคือเย็นมากเลยนะ คือลมมันพัดตลอดก็เลยแบบโอเค แต่วันนี้คือพอกลางวันแดดมันค่อนข้างร้อนนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะกระแดเปียกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้มาถ่ายรูปเล่นกันก่อนรอเครื่องดื่มนะจ๊ะ ย้ายร้านอีกแล้วค่ะ โอ้ยอิ่มมากจุกมากตอนนี้แป้งอยู่ที่ร้านนี่ค่ะ Fizzy Cow นะคะ คือหน้าร้านดูแบบเฉยๆมากเลยทุกคน แต่เมื่อกี้แอบเข้าไปดูแล้วคือของเขาจะเป็นไอศครีมแล้วเป็นพวกโยเกิร์ตครีมชีสอะไรอย่างเงี้ย คือของเขาดูแบบหลากหลาย แล้วก็มันดูมีอะไรมากอะเอาจริงๆดูทุกคนคนเยอะมาก เป็นยังไงคะคุณชิมอะไรคะ
เพิ่มแลคโตสบาซิลัสในตัวเอง
ไม่นี่กินอะไรอยู่ นี่กินอะไร
โยเกิร์ต homemade แบบไม่มีน้ำตาล
ไม่ต้องเล็งไมค์ โยเกิร์ต homemade
Yeah
อร่อยปะ
แบบไม่มีน้ำตาลอร่อย
แล้วมันเปรี้ยวเยอะไหม อือหือ
ส่งในโรงแรมในสมุยด้วยจ้ะ
เหรอจ๊ะ
ก็คือเอามาจากร้านนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ากินแล้วอร่อยก็คือมาที่นี่
โอ้
แต่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องมา
อยากถามว่าวิธีการทานไอศครีมที่ถูกต้องไม่ใช้ช้อนเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่ไอติมเอาเหรอโอ๊ย
อันนี้โยเกิร์ตแม่โยเกิร์ต
วายโดนแกง แกงตัวเอง
แม่จัดมิมไรดีจัดมิม
แกงตัวเองทำไมอ่ะ นี่นะคะ คุณมิมไร มิมไรดีคือคนนี้ค่ะ เขาไม่รู้ว่าโยเกิร์ตกับไอติมต่างกันยังไงค่ะ
อย่าแกล้งแม่ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ คือมีแบบ sour cream ครีมชีส white cheese feta cheese fruit โยเกิร์ตอะไรคือแบบเยอะแบบเยอะ เยอะมาก ดูดิ โอ้ อันนี้ก็คือเป็นแฟนมิมไลดิสเมื่อกี้นะคะ นี่ทุกคนคือร้านไอติม เอ้ยนี่คือไอติมแบบเยอะมากอะดูแบบ คือดูน่ากินมาก ดูจริงจัง อร่อยไหมคะ ชิมรสอะไรไปคะ
โบเลโลค่ะ อร่อย
โอเค เอ้า อร่อยไหมรสอะไร
ซอสคาราเมลอร่อยมาก
ทุกคนสั่งไว้แล้วค่ะ จ่ายเงินแล้วนะ ก็คือสรุปว่าเราเลือกเป็นรส rum raisin กับเฟอเรโรนะ เฟอเรโรห้ามพลาดเด็ดขาดดีมากทุกคนแต่จริงๆอร่อยทุกรสเลย แต่ก็คือมันเยอะจนเลือกไม่ถูกนะคะ ก็มาชิมได้พี่เขาแบบให้ชิมเยอะมากทุกคน นี่นะคะ พี่เขากำลังตักของเราอยู่ ค่ะ
ไม่มีนี่ใช่ไหม
ว้าว
เอออย่างงี้แป้งอย่างงี้
กินรสอะไรคะคุณนกแก้ว
Dark truffle ป่ะ ไม่แน่ใจกับ After Eight ที่เป็นรสมิ้นท์นะครับ เดี๋ยวผมตักให้ดู
อ๋อ อร่อยไหม
ชิมก่อน
อ่ะ
มิ้นท์ค่อนข้างอร่อยคือแบบหอมมิ้นท์แบบชัดเจนมากแล้วมีความเย็นๆแบบหลังจากกินนิดนึงอะ
อ่า
เย็นในปากเย็นแบบมิ้นท์อะ
แล้วเราอะไรนะทัฟเฟิลอะไรนะ dark truffle เหรอ
มันเป็นแนว dark chocolate นะครับ คือแบบ แต่ค่อนข้างเข้มแต่ก็ยังมีความหวานอยู่นะ คือเหมือนหวานช็อกโกแลตแต่ว่ามันเข้ม
กิน
เป็นช็อกโกแลตที่เข้ม
กินคู่กันคือดีเลยปะ
เฉย
ไม่คุยด้วยละ บ้า กินยังไงเซ็กซี่คะ
โอเค
กินยังไงเซ็กซี่คะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ
เมื่อตอนเย็นนะบ้างไปกินข้าวเย็นที่ร้านแมรี่โกมานะคะ เป็นแบบ feel อาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะ เมนูมันก็จะเป็นพวกเมนูแบบน้ำพริกเขาเรียกว่าน้ำชุบหยำหมอแล้วก็เป็นแบบพวกแกงส้ม อะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็คือจะเป็น feel อาหารใต้ที่เป็นอาหารพื้นบ้านนะรสชาติอร่อยนะรสชาติมันไม่ได้จัดจ้านขนาดแบบว่าแบบสุดๆอะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอร่อยเลยค่ะทุกคนก็ลองแวะไปชิมกันได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็เดินไปที่ร้าน Cocotam กันนะ เป็นร้านที่แบบเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบมาสมุยก็แบบน่าจะมาแวะกันตอนเย็นตอนค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเป็นแบบนั่งริมหาดเลยนะคะ เป็นแบบเบาะนั่งริมหาดแล้วก็เหมือนกับว่าให้เราแบบว่านั่งคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่าชมวิวชิลๆที่ริมหาด อันเนี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหาร ซึ่งจะมีที่นั่งด้านบนแล้วก็จะมีที่นั่งที่ด้านล่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบบาร์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไปนั่งชิลๆได้นะคะ รับลมเย็นๆ แต่ตอนที่แป้งไปก็คือไม่มีลมเลย คืนนี้ไปนอนแล้วค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ตอนแรกจะไปดำน้ำแต่ก็เปลี่ยนแผนแหละ อาจจะแบบเดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าจะมีพาไปกินที่ไหนอะไรยังไงไหมเนาะแต่เดี๋ยวตอนเช้าเราก็กิน breakfast ที่โรงแรมแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้ขอไปพักก่อนค่ะทุกคนฝันดีนะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า
จะ morning ก็ไม่ใช่ morning แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่าย 2แล้วนะคะ ก็วันนี้แป้งไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วเมื่อเช้าไปกินข้าวเช้าก็ลืมเอากล้องไปอัดนะคะ ก็ตอนนี้แป้งกำลังจะไปหาอะไรกินเป็นมื้อกลางวันเนาะ ว่าจะไป Cocotam นะคะ ที่ไปมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่เล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่าเหมือนคือจริงๆมันมีเมนูที่เขาแบบบอกว่าอร่อยมากก็คือพิซซ่านะคะ แล้วเมื่อวานเราไม่ได้กินทุกคน เราก็เลยว่าเออเดี๋ยววันนี้กลางวันเราจะแวะกันไปกินดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปที่ร้านกันแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงเราก็สั่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน แต่คือคงไม่ได้สั่งเยอะนะทุกคนเพราะว่าเย็นเนี้ยมี plan ก็คือมีกินหมูกระทะตอนเย็น แล้วก็จะมีไปกินร้านที่เป็นแบบเชฟฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งอายุ 77 แล้วก็ทำคนเดียวด้วยก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอชมกันละกันนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินตอนกลางวันกันก่อนแล้วกันเนาะ
I
ทุกคนคะตอนนี้แป้งอยู่ที่ร้าน Coco Tam แล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว มีสั่งไปพิซซ่า2ถาดนะถาดหนึ่งมันจะแค่4ชิ้นนะคะ น่าจะไม่ใหญ่มาก มีสั่งไปเป็นแบบทรัฟเฟิลแล้วก็อันที่เป็น signature ของที่นี่นะคะก็คือ Coco Tam เลย เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนี่แป้งสั่งอันนี้ไปค่ะทุกคนเป็นทรัฟเฟิลนะ590 บาทอันเนี้ยจะมีแค่ไซส์เดียวนะคะ แต่ว่าหน้าอื่นๆอ่ะมันจะมี2ไซส์ก็คือมันจะมีที่เป็นแบบ M กับ R เนาะที่ถามก็คือ R มันจะแบบเป็น 8 ชิ้น แต่ว่าจริงๆแล้วขนาดมันไม่ได้ห่างกันมากนะคะ เพราะว่าราคามันไม่ได้ต่างกันเยอะ นี่หน้าของพิซซ่าก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ พิซซ่ามาแล้วค่ะทุกคนมาชิมกัน อันนี้เป็นแบบ อันนี้คือหน้า Coco Tam นะ เป็นแบบ signature ของเขา นี่ มาชิมกันดีกว่า คือพิซซ่าตรงเนี้ยบางมากทุกคน แล้วคือขอบก็จะมีความแบบกรอบนิดนึง แล้วก็นุ่มเหนียวอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ที่รู้จักเขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้ม้วนแล้วกิน เหมือนจะโออ่ะ
โอเค
อร่อยค่ะทุกคน อร่อยบรรยากาศดี ทุกอย่างแบบ work มาก ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ ที่ Cocotam ค่ะ ทุกคนคะปาร์ตี้ของเราวันนี้นะคะ การแต่งตัวสวยของทุกคน ก็คือ มากินหมูกระทะจ้า ปาร์ตี้หมูกระทะค่ะทุกคน ก็มันจะมีทั้งหมด3ราคานะคะ ของโรงแรม มันจะมีถ้าเป็นชุดหมู 690 ถ้าเป็นชุดเนื้อ 790 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นชุดรวมหมูเนื้อซีฟู้ดนะคะทั้งหมด 990 นะ จริงๆก็คิดว่ามันแอบน้อยไปนิดนึงนะทุกคน แต่เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ อันนี้เราลงไว้แล้วค่ะทุกคน ชูชาชูชาชูชา หม้อมีมีดมาด้วยว่ะ
เต้าหู้ไข่ก็มา
ทุกคนคะเช้าแล้ววันนี้เช้าจริงๆก็คือประมาณ9 โมง10 โมงนะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินข้าวเช้ากันตอนแรกว่าจะไปกินข้าวเช้านะเพราะว่าคืนดึกมากแต่ว่าเขาเอาขนมจีนมาก็เลยว่าเดี๋ยวจะแวะมากินสักหน่อยค่ะทุกคนหน้ายังสดมากๆนะคะตอนนี้เสียงก็คือ แหบแห้งสุดๆค่ะทุกคนอ๋อ สีสันดูน่ากินไปกินกันไม่กินผักด้วยนะไม่กินเครื่องเคียงใดๆทั้งสิ้น อันนี้ข้าวยำค่ะทุกคนมาชิมกัน
เอาบอมมาเอ่ย
มาชิมกันค่ะทุกคน ข้าวยำจ้า
มันจะเป็นความเผ็ดเลยนะเผ็ดเลยแล้วก็หวานหวาน เป็นความกรุบกรุบหอมหอมของผักแล้วก็กรุบกรุบของถั่วฝักยาว เผ็ดเผ็ดหวานหวาน หอมสมุนไพรแล้วก็เผ็ดเผ็ดนิดนึงไม่ใช่เผ็ดมันกรุบกรุบ ของจีนอร่อยค่ะ เผ็ดกำลังดีแล้วก็แบบหวานนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผัดหมี่นะคะผัดหมี่สมุย เส้นมันจะแบบ ใหญ่นิดนึงเหมือนเส้นเล็กบ้านเราเหมือนเส้นจันทร์ เหมือนผัดไทยเลยแต่หวาน มาเดี๋ยวเราขึ้นต่อเลยว่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราได้ไปอาบน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็คเอาท์กันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้รอพี่เขามาขนกระเป๋าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อไหมน่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วนะเพราะว่าวันนี้ออกสายนะคะน่าจะเดี๋ยวอาจจะอ๋อเดี๋ยวไปกินส้มตำก่อนนะคะที่ร้านส้มตำร้านนึงแต่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเนาะแล้วก็เราก็จะนั่งเรือกลับไปฝั่งสุราษฎร์ค่ะแล้วก็อาจจะแวะร้านอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพกันเพราะว่าวันนี้เราจอง flight กลับแบบ flight ดึกสุดเลยนะทุกคนประมาณแบบ 2 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอยู่ด้วยกันยาวๆอีกวันหนึ่งนะคะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปค่ะ อยู่ที่ร้านยำแล้วนะคะตอนนี้ก็คือชื่อร้านว่าแซ่บนะคะมีทั้งตำแล้วก็ยำมีแบบน้ำแกงต่างๆก็คืออาหารอีสานเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ทุกคนเคยเห็นดอกอันนี้ไหมอ่ะมันเป็นผักที่อยู่ในตะกร้านั้นเห็นพี่ที่มาด้วยกันเขาบอกว่าชื่อว่าดอกชมจันทร์นะคะก็คือเหมือนเอามามันจะมีฤทธิ์แบบเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยกินนะบอกกันบ้างนะเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มันไป
แค่ตักใส่จานให้เลยสิ
ประเด็นครอบครัว แบบ อ๋อ
เอาแบบเข้าปากช็อต
อะไรนะเก่าแล้วขนมโคตร
ตาย
แบบ dark เลยอะ
เนื้อที่นี่เป็นแบบออสเตรเลียด้วยนะเนื้อย่างออสเตรเลีย
ใหม่วะ
ส้มตำปูปลาร้าโอเคนะอร่อยอยู่นัวนัวนะคะทุกคนก็ลองแวะมาชิมกันได้คือมันอยู่ใกล้โรงแรมแป้งมากแหละเมื่อกี้ที่แป้งอยู่โรงแรมพีซสมุยใช่ไหม คือมันอยู่แค่แบบตรงเนี้ยแค่นิดเดียวคือเดินมาก็ได้ถ้าแบบไม่รู้จะกินอะไรอยากกินส้มตำก็แวะมาร้านนี้ได้นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแป้งก็นั่งเรือข้ามกลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่อยู่บนเรือคือหลับตลอดทางจ้ะก็คือเป็นชั่วโมงก็คือหลับยาวๆไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปสนามบินแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าประมาณ4 โมงกว่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวอยู่สนามบินเราก็กลับแล้วน่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็ bye bye สมุยตรงนี้แล้วกันเนาะ
Don't do that.
ตอนนี้ก็คืออยู่สุราษฎร์แล้วไม่ได้อยู่สมุยโอเคค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถบัสกันดีกว่าค่ะไปตอนนี้นะคะแป้งก็อยู่ที่สนามบินแล้วค่ะแล้วก็กำลังจะกลับแล้วนะก็สำหรับทริปนี้นะคะเป็นการเที่ยวสมุยทั้งหมด4 วัน 3 คืนเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีการเดินทางที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับสายการบินนะคะจริงๆมันจะมีเครื่องบินที่ไปลงที่
เกาะสมุยเลยนะมันจะมีสายบางกอกแอร์เวย์กับการบินไทยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ <coughs> ไม่ได้จะแวะเที่ยวหรืออะไรที่สุราษฎร์อะไรเงี้ยจริงๆก็ไปที่นู่นเลยก็ได้นะคะแต่ว่าของเราพอดีมีเป็นตั๋วแอร์เอเชียเนอะก็เลยมาบินลงที่สุราษฎร์นะคะแล้วก็นั่งรถแล้วก็ต่อเรืออะไรประมาณนี้ก็เลยจะใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งเนาะวันนี้ก็เลยเหมือนไม่ค่อยมีอะไรก็จะเป็นการเดินทางซะมากกว่านะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับทริปนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ค่ะทุกคนสำหรับทริปหน้านะคะป้าจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้มาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคนคะก็มีร้านของฝากมาแนะนำด้วยนะคะชื่อร้านว่ากิ่งหลิวนะร้านนี้เขาอยู่ที่สุราษฎร์ค่ะก็จริงๆร้านเนี้ยคือแป้งเคยกินของเขาที่อยู่ที่กรุงเทพนะก็คือเป็นน่าจะเป็นชิฟฟ่อนเค้กนะคะแต่ว่าแป้งมี2กล่องคือกล่องหนึ่งเป็นใบเตยมะพร้าวอ่อนแล้วก็กล่องนี้เป็นช็อกโกแลตนะแล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นชิฟฟ่อนเค้กนะคะคือมันนิ่มมากทุกคนคือจับแรงไม่ได้เลยอะคือมันแบบเบาแล้วก็นิ่มมากทุกคนมันแบบดูดิ
Okay.
แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนนี้เป็นทอฟฟี่เค้กนะคะทอฟฟี่เค้กอันเนี้ยคือแป้งเคยกินชื่อยี่ห้อว่ากอริลลาที่กรุงเทพก็คือสามารถสั่งดิลิเวอรีสั่งแบบออนไลน์ได้นะคะทุกคนคือตัวทอฟฟี่เค้กเขาอะมันจะมีหลายรสมากๆแล้วก็มีหลายหน้าด้วยตัวเค้กก็มีหลายรสอร่อยมากๆร้านนี้นะคะไปสั่งได้แล้วก็ อันนี้ค่ะเป็นชิฟฟ่อนฝอยทองนี่คือเนื้อเขามันดูแบบนุ่มนิ่มจริงอะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครแวะมาที่สุราษฎร์ก็แวะไปซื้อกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปจริงๆแหละ บ๊ายบาย